จานเบรกขึ้นสนิมเป็นอันตรายหรือไม่
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนนะครับอาจสงสัยและกังวลใจนะครับ นั่นก็คือจานเบรกขึ้นสนิมจะเป็นอันตรายหรือไม่ เพราะจานเบรกนะครับเป็นส่วนสำคัญที่เกี่ยวกับความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ และเมื่อเห็นสนิมนะครับ หลายคนนะครับอาจรู้สึกไม่มั่นใจในการใช้งานต่อ วันนี้นะครับผมมีคำตอบมาฝากกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
ทำไมจานเบรกถึงขึ้นสนิมได้ง่าย ก็เพราะว่าจานเบรกนะครับส่วนใหญ่ทำมาจากเหล็กนะครับ ซึ่งเป็นโลหะที่สามารถเกิดปฏิกิริยากับความชื้นและออกซิเจนในอากาศได้ง่ายนะครับ ก็เลยทำให้เกิดสนิมขึ้นครับ ปัจจัยนะครับที่ทำให้จานเบรกขึ้นสนิมได้เร็วนะครับ ก็อย่างเช่น สภาพอากาศชื้น ฝนตก หรือการจอดรถในพื้นที่ชื้นนะครับ โดยเฉพาะถ้าจอดรถทิ้งไว้นานโดยไม่ขับใช้งานนะครับ คราบสนิมนะครับจะสะสมมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนครับ ประเภทของสนิมบนจานเบรกนะครับ สามารถแบ่งออกเป็นสองแบบหลักๆได้นะครับ หนึ่ง สนิมชั้นบาง ซึ่งมักจะเกิดขึ้นเมื่อถูกจอดอยู่เฉยๆนะครับ สนิมชั้นนี้นะครับก็สามารถถูกขัดออกได้ง่าย เมื่อเราเหยียบเบรกครั้งแรกนะครับ หลังจากเริ่มขับ สอง ครับ สนิมที่ลึกเข้าไปในเนื้อเหล็ก สนิมชนิดนี้นะครับ เกิดจากการที่สนิมสะสมมาก และกินลึกเข้าไปในจานเบรกนะครับ ซึ่งเป็นสนิมที่ต้องระวังเพราะอาจส่งผลต่อการใช้งานและความปลอดภัยครับ ส่วนสนิมที่จานเบรกนะครับมีอันตรายอย่างไร ถ้าเป็นสนิมแบบชั้นบางที่เกิดขึ้นนะครับ ในระยะเวลาอันสั้นๆ สามารถขัดออกได้ด้วยการเบรกเป็นปกติครับ และจะไม่เป็นอันตรายต่อระบบเบรก แต่ถ้าสนิมหนาหรือกินเข้าไปในเนื้อจานเบรกนะครับ ก็อาจทำให้จานเบรกมีความไม่เรียบ ทำให้การเบรกสั่นหรือมีเสียงเสียดสีได้ครับ ส่วนสนิมที่หนามากนะครับ อาจทำให้ประสิทธิภาพการเบรกลดลง และทำให้จานเบรกสึกหรอเร็วขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยที่ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยครับ สัญญาณที่บอกว่าจานเบรกนะครับอาจมีปัญหาก็อย่างเช่น การเบรกแล้วรู้สึกว่ารถสั่น เสียงเบรกที่ดังผิดปกติ หรือรู้สึกว่าเบรกไม่เรียบเหมือนปกติ หากพบว่าเริ่มมีสนิมหนาหรือมีร่องรอยที่ส่งผลต่อการทำงานของจานเบรกนะครับ ก็ควรนำรถไปตรวจสอบกับช่างผู้เชี่ยวชาญโดยทันทีครับ การเปลี่ยนจานเบรกนะครับทำเมื่อจานเบรกมีความเสียหายจากสนิม หรือการสึกหรออย่างรุนแรงนะครับ ก็เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นตามมาได้ครับ ส่วนวิธีการดูแลและป้องกันจานเบรกขึ้นสนิมนะครับผม หนึ่ง ใช้รถเป็นประจำ การขับรถและการเบรกจะช่วยขัดสนิมออกไปจากจานเบรกได้เองครับ สอง ครับ หลีกเลี่ยงการจอดในที่ชื้น หรือพยายามจอดในที่ร่ม หรือลานจอดรถที่มีการระบายอากาศดีครับ สาม ครับ ล้างรถเป็นประจำหลังจากขับรถผ่านน้ำหรือฝน โดยเฉพาะฤดูฝนนะครับ เพื่อป้องกันการสะสมของความชื้นบนจานเบรกครับ สรุปนะครับผมสนิมบนจานเบรกอาจไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลโดยทันทีนะครับ หากเป็นเพียงคราบสนิมบางๆที่ขัดออกได้ด้วยการใช้งาน แต่หากสนิมหนานะครับ หรือมีผลต่อการใช้งาน ก็ควรรีบตรวจสอบและซ่อมแซมเพื่อป้องกันความเสี่ยงในการขับขี่ครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจและดูแลระบบเบรกของรถให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และหากมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับผม ยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ